เจอกันอีกคลิปหนึ่งพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็ได้ คลิปนี้เดี๋ยวพามาดูตัวอย่างเนี่ยสำหรับแปลงนาที่เพิ่งจะมีน้ำพี่น้อง เพิ่งจะมีน้ำ สำหรับ คือว่าเนาะคือบางพื้นที่ก็ เพิ่งจะมีน้ำ เพิ่งจะมีน้ำช่วงนี้แหละแล้วทีนี้ก็ หญ้ามันรกคือจังแบบนี้แหละพี่น้องหญ้ามันหลายเห็นบ่ หญ้ามันรกหญ้ามันเยอะแบบนี้ ก็มี FC ก็คอมเมนต์เข้ามาถามคือกัน ว่า ปลายสิงหาคมวันนี้ก็วันที่31แล้วเนาะปลายสิงหาต้นกันยานี่ บอกว่ามันถ้าเราจะตัดข้าวเนี่ยมัน จะมีผลเสียไหมตัดได้ไหม หรือว่าเราจะปล่อยหรือว่าเฮาสิขังน้ำเอาเพิ่นว่าบอกวิธีการแหน่ บอกวิธีการกำจัดหญ้ากำจัดวัชพืชแหน่เพิ่นว่า ก็เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างคือจังแบบนี้พี่น้องอันนี้คือหน้างานจริงๆเลยนี่เพิ่งจะมีน้ำนี่เห็นไหม หาก็มีน้ำนี่พี่น้องวันนี้ก็วันที่31สิงหาเห็นบ่ คือนาที่มันแห้งแล้งมานานเนี่ยพี่น้อง มันสิเป็นลักษณะนี้พี่น้องเห็นบ่มีแต่หญ้ารกๆแบบนี้เห็นไหม เพราะฉะนั้นนี่ สำหรับ FC ที่ถามมาบอกว่า จะฉีดยาจะตัดข้าวจะขังน้ำเนี่ยมันมีวิธีการแบบไหนที่มันดีที่สุด เอาอย่างสิพี่น้องคือเราต้องดูที่ อยู่ที่ตัวเรานี่แหละพี่น้องดูที่เจ้าของนานั่นแหละ เจ้าของนา มักแบบไหนชอบแบบไหน คือ ถ้าชอบสะอาดนะผมบอกเลยว่า ตัดตอนนี้ก็ยังทันพี่น้องตัดข้าวตอนนี้ก็ยังทันแต่ว่าตัดนี่อย่าไปตัดต่ำพี่น้องตัดสูงๆเนี่ย แต่ทีเนี้ยถ้าตัดข้าวนี่มันต้องทำใจในเรื่องของผลกระทบพี่น้องในเรื่องของผลกระทบของรวงข้าว มันอาจจะไม่ใหญ่ แต่ทีเนี้ย รวงข้าวไม่ใหญ่แต่คือข้าวมันจะได้ความสะอาดพี่น้อง ข้าวมันสิสะอาดมันจะไม่มีเม็ดหญ้าปน แต่ว่ารวงข้าวอาจจะเล็ก แต่ก็ มันก็ต้องวัดกันนะพี่น้องต้องวัดกันว่าถ้าสมมุติว่าถ้าไม่ตัดเนี่ยหญ้ารกๆแบบเนี้ยหญ้ารกๆแบบเนี้ยพี่น้องคิดว่าจะได้เกี่ยวไหมล่ะ ถ้าพี่น้องคิดว่าจะได้เกี่ยวหรือไม่ก็อีกวิธีหนึ่งก็คือ การขังน้ำการขังน้ำ บางคนก็ไม่อยากตัดเนาะก็ขังน้ำเอา แต่ทีนี้ไหนพี่น้องการขังน้ำเนี่ยการขังน้ำในช่วงที่ ข้าวมันแก่แล้วเนี่ย บางทีนี่ ใช่อยู่การขังน้ำนี่มันอาจจะไม่มีผลกระทบกับไอ้รวงข้าวเนาะ แต่ทีเนี้ยการขังน้ำนี่พี่น้อง มันสิมีปัญหาในเรื่องที่ข้าวยืดตัวพี่น้อง ข้าวมันยืดตัว เพราะว่าถ้าขังน้ำไว้เยอะๆในช่วงเนี้ย ข้าวมันก็จะทำการยืดตัว พอยืดตัวปุ๊บเนี่ย เราต้องดูว่าในช่วงที่เดือนไหน พฤศจิกา ตุลา พฤศจิกาเนี่ย น้ำมันแห้งนะพี่น้อง น้ำมันเริ่มแห้ง น้ำมันเริ่มลด แล้วทีนี้มันจะไม่มีอะไรพยุงต้นข้าวนะพี่น้อง มันก็เสี่ยงที่ทำให้ข้าวนี่สิล้มอีกเด้ นาข้าวนี่ขังน้ำไว้เยอะมากเกินไป มันก็ไม่ค่อยดีเด้พี่น้อง มันก็บ่ค่อยดี แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือว่าเนาะ คือเราก็จำกัดยาก จำกัดยาก เอาเป็นว่าขังไว้พอประมาณแล้วกัน พอประมาณ พอให้มันมีน้ำจนถึงในช่วงที่ไอ้ข้าวเป็นน้ำนมอ่ะ ช่วงไอ้ปลายเดือนน่ะ ปลายเดือนตุลาช่วงนั้นน่ะ ปลายเดือนตุลา ก็ข้าวก็น่าจะเริ่มเข้าสู่ไอ้ระยะน้ำนมแล้วแหละ เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เราจะตัดสินใจว่าจะตัด จะฉีดยา หรือว่าจะขังน้ำนี่คือมันประสิทธิภาพของมันคือจะไม่เต็มที่แล้วนะพี่น้อง เพราะว่าหยัง หนึ่ง อย่างสมมุติว่าถ้าฉีดยา ถ้าฉีดยานี่ หญ้าบางตัวมันไม่ตายพี่น้อง หญ้าบางตัวมันบ่ตาย เพราะว่าอะไร เพราะว่าหญ้ามันแก่ แม่นบ่ สอง ถ้าขังน้ำ ขังน้ำก็ตายเป็นบางตัว บางตัวก็ไม่ตาย แต่เผลอๆนี่ ถ้าขังน้ำเยอะจนเกินไป มันก็ทำให้ข้าวยืดตัวสูงอีกแหละ มันก็สิเฮ็ดให้ข้าวล้มอีก แม่นบ่ และอันที่สามก็คือการตัดเนี่ย การตัดก็ เขาเรียกว่าการตัดกับข้าวสะอาด ข้าวสวย แต่มันสิไปมีกระทบในเรื่องของไอ้รวงข้าว คือถ้าเราบำรุงไม่ได้เนี่ย ต้นมันอาจจะแกร็น ต้นมันอาจจะแกร็น เพราะฉะนั้นมันไม่ว่าจะขังน้ำ ขังน้ำก็เสี่ยงข้าวล้มอีก แม่นบ่ ฉีดยาก็ไม่ตายหมดอีก ตัดข้าวก็ถ้าบำรุงไม่ได้ก็ข้าวก็แคระแกร็นอีก เห็นบ่ ถามว่ามันคือช่วงระยะเวลาที่มันกระชั้นชิดนะ มันเฮ็ดอิหยังมันก็ว่าง่ายๆ คือทำอะไรมันก็ตีงคีงยากนะพี่น้อง เฮ็ดหยังก็ตีงคีงยาก เอาเป็นว่าอยู่ที่เราสะดวกแล้วกัน สะดวกในเรื่องของการขังน้ำก็ขังน้ำ สะดวกในเรื่องการฉีดยาก็ฉีดยาไป หรือสะดวกในเรื่องของการตัดก็ตัดได้พี่น้อง มันเฮ็ดได้หมดนั่นแหละตอนนี้นะ เพราะว่ามันกระชั้นชิดแล้วนะ แต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยทั้ง 3 วิธีการเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นการขังน้ำ หรือว่าตัดข้าวเนี่ย หรือว่าฉีดยาเนี่ย มันมีผลกระทบทั้งนั้นแหละพี่น้อง มีผลกระทบทั้งนั้นแหละ ประสิทธิภาพมันได้ไม่เต็มร้อยดอกพี่น้อง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันอยู่ที่เขาเรียกว่าความชอบของเจ้าของนา ถ้าชอบสะอาดเนี่ย ถ้าชอบสะอาด เม็ดข้าวสะอาดเนี่ย วิธีตัดน่าจะเป็นวิธีการที่ดี แม่นบ่ แต่วิธีที่สองก็คือการขังน้ำ ขังน้ำกับฉีดยาเนี่ย อันนี้นี่ วิธีการฉีดยานี่อาจจะเป็นการที่ลงทุนเพิ่ม ลงทุนเพิ่ม แต่ประสิทธิภาพเนี่ย ผมว่าระหว่างฉีดยากับขังน้ำเนี่ยก็น่าจะพอๆกัน แต่เพียงแต่ว่าการขังน้ำเนี่ยจะเป็นวิธีการที่ลดต้นทุนเยอะที่สุด เพราะว่าค่าน้ำมันค่าอะไรก็ไม่ได้เสีย แม่นบ่ ตัดข้าวนี่ก็ยังเสียค่าแรงค่าน้ำมัน แม่นบ่ ฉีดยาก็เสียค่าแรง เสียค่ายา เสียค่าน้ำมัน แม่นบ่ แต่ขังน้ำนี่ เราจะได้ในเรื่องของการลดต้นทุน เฮาสิบ่ต้องเสียเงินจ้างไผ เฮาไปปิดน้ำขังน้ำใส่เลย แม่นบ่ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอาที่มันเหมาะกับเฮา เหมาะกับพื้นที่ของเราพี่น้อง เหมาะกับพื้นที่ของเรา สามวิธีการทำได้หมด ขังน้ำ ตัดข้าว หรือว่าฉีดยา เฮ็ดได้หมดพี่น้อง แต่มันอยู่ที่เจ้าของนาจะชอบแบบไหน แต่สามวิธีการเนี่ยมันมีผลกระทบกับต้นข้าวทั้งนั้นแหละ เพราะว่ามันเข้าสู่เขาเรียกว่าระยะเวลาที่กระชั้นชิดแล้ว ว่าง่ายๆก็คือมันสิ 8 โมงแล้วแหละ ว่าง่ายๆ ถ้าสมมุติคือจั่งคนไปเฮ็ดงานก็มัน 7 โมง 55 แล้วอะ เฮ็ดวิธีการใดก็กระทบ แต่มันอยู่ที่ความสะดวกแล้วกัน แล้วก็ต้นทุน หน้างาน ก็พิจารณาเอาพี่น้อง พิจารณาเอา ว่าง่ายๆ คือมันอยู่ที่พื้นที่พี่น้อง อยู่ที่พื้นที่ แต่สำหรับผมเนี่ย ผมชอบไอ้ข้าวที่มันเม็ดสะอาด เพราะว่าผมเฮ็ดไว้กินเอง ผมก็อาจจะตัดพี่น้อง เพราะว่าตัดแล้วนี่ สำคัญนี่คือถ้าตัดแล้วใครคนที่ไม่มีประสบการณ์นะพี่น้อง คนที่บ่มีประสบการณ์ในการตัดข้าวแล้วไปตัดนี่ ส่วนมากนี่จะผิดหวัง แล้วก็แบบแนวใดล่ะ คือข้าวอาจจะได้ผลผลิตไม่ดีเท่าที่ควรน่ะ เพราะว่าคือไม่รู้จัก ยังไม่รู้จักดูข้าว ยังไม่มีประสบการณ์ว่าเราจะใส่ปุ๋ยสูตรไหน เน้นตัวไหน ยูเรีย ฟอสฟอรัส หรือโพแทสเซียม หรืออะไรยังไงแบบเนี้ย บางคนนี่จะใส่ปุ๋ยรับรวงนี่ยังไม่รู้เลยนะว่าจะใส่ปุ๋ยแบบไหน สิใส่แบบใด คือผมก็ให้คำแนะนำไปแล้วว่า คือมัน การใส่ปุ๋ยรับรวงมันบ่มีสูตรตายตัวพี่น้อง มันต้องเบิ่งหน้างาน ดูข้าวของเรานั่นแหละ ข้าวสวย ถ้าข้าวมันสวยอยู่แล้วอะ ยูเรียเราก็ไม่ต้องใส่เยอะ แต่ถ้าข้าวเรามันเหลือง มันจืด ต้นมันเตี้ย ต้นมันเล็กแบบเนี้ย เฮาก็ใส่ยูเรียหลายแหน่ คือจั่งแบบเนี้ย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องใส่ทั้งสามตัวเด้อพี่น้องเด้อ ทั้ง NPK ส่วนจะมากจะน้อยเนี่ย กี่กิโลกรัมต่อไร่ก็ มันต้องดูที่ต้นข้าวอีกแหละ แต่ยึดค่ากลางก็ 25 ถึง 30 กิโลกรัมต่อไร่พี่น้อง ประมาณนี้แหละคร่าวๆพี่น้อง ส่วนใครจะใส่เยอะกว่านี้หรือใส่น้อยกว่านี้ก็เดี๋ยวดูอีกหน้างานอีกทีนึง ก็ประมาณนี้พี่น้องเล่าสู่กันฟังเพื่อเป็นแนวทางสำหรับพื้นที่ไหนที่เพิ่งจะมีน้ำ พื้นที่ไหนที่แห้งแล้ง จะตัดข้าวช่วงนี้ได้ไหม มันก็ยังตัดได้อยู่พี่น้อง แต่มันจะมีผลกระทบแค่นั้นเอง หรือไม่ก็จะฉีดยาเอา หรือไม่ก็ขังน้ำเอา เลือกเอาพี่น้องวิธีการนะ ทุกสิ่งคือทุกวิธีการมันไม่มีอะไรดี 100% มันไม่มีอะไรเสีย 100% มันอยู่ที่มุมมองและความชอบพี่น้อง เฮ็ดนามันไม่มีสูตรหลักตายตัวดอกพี่น้อง เฮาต้องเลือกเอา เลือกเอาวิธีการที่มันเหมาะกับเรา เหมาะกับพื้นที่เราอะแหละ โอเคเนาะ ประมาณนี้ครับผม